SIAM Channel เส้นทางของข่าวสาร และก้าวเดินสู่ดวงดาว
สวัสดีครับ มาพบกับข่าวเพื่อสังคมกันครับ สถาบันการขับร้องครูโอปอ ศูนย์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติ นำสิ่งของอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้ง มอบให้กับพี่น้องชุมชนบางไทรบางกรวยจังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา สถาบันการขับร้องครูโอปอ ศูนย์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติ บริษัทโอปอการดนตรีจำกัด บริษัทเจอุตสาหกรรมจำกัด คุณจุ คุณนิว พร้อมกับครอบครัวเด็กร้องเพลง ร่วมด้วยช่วยกันนำสิ่งของอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้ง และสิ่งของที่จำเป็น มอบให้กับพี่น้องชุมชนบางไทรบางกรวยจังหวัดนนทบุรี เพื่อส่งมอบความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับพี่น้องซึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จากการหยุดการทำงานและการกักตัว เว้นระยะห่างทางสังคม ทางสถาบันการขับร้องครูโอปอ ศูนย์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติ มีความตระหนักถึงการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การมอบน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับผู้ที่กำลังประสบปัญหาในยามวิกฤตในยามขาดแคลน ทางสถาบันการขับร้องครูโอปอ ขอสนับสนุนการฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติ และเว้นระยะห่างทางสังคม วิกฤตนี้เรารอดไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ ผมครูโอปอนะครับ บรรณวัฒน์ วัชรคุณพิรมครับ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติ บริษัทโอปอการดนตรีจำกัดนะครับ พร้อมกับสถาบันการขับร้องครูโอปอครับ วันนี้รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ มีส่วนร่วมในการระดมนะครับ น้ำใจเล็กๆน้อยๆของผู้ปกครอง รวมไปถึงเด็กๆ พร้อมกับ กัลยาณมิตรทุกๆคนนะครับ ที่ได้ร่วมมือร่วมใจในการซื้อสิ่งของอุปโภคบริโภค มามอบให้กับแคมป์คนงานนะครับ ที่บางไทรจังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับพวกเราก็ได้นำข้าวของรวมไปถึงสิ่งของที่จำเป็นในการอุปโภคบริโภคนะครับ มามอบให้กับพี่ๆที่ได้รับ ประสบปัญหาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนรวมไปถึงท่านผู้จัดการโครงการด้วยนะครับ ที่ได้อนุเคราะห์ให้พวกเราได้มามีส่วนร่วมในการแบ่งปันกิจกรรมดีๆในวันนี้ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคุณอู๊ดนะครับ แล้วก็แม่ยุ้ย คุณจุ๊บนะครับ แล้วก็คุณนลินรัตน์ แล้วก็อีกหนึ่งคนที่สำคัญก็คือคุณแม่ของน้องต้นข้าวนะครับ ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ ในการที่ให้เราได้มีส่วนในการสร้างสรรค์สังคมในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่วันนี้ได้นำเอ่อข้าวสารและก็อาหารแห้ง แล้วก็รวมถึงสิ่งของจำเป็นนะครับที่ ที่คนงานที่ต้องพักอาศัยอยู่ภายในแคมป์ในช่วงนี้นะครับ ที่ได้รับผลกระทบอะครับ ก็ก็ดีใจครับที่ยังมีคนมองเห็นกลุ่มเล็กๆนะครับ ก็ผมในนามตัวแทนของคนงานทุกคนก็ขอบคุณมากครับ
เอ่อยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ได้รวบรวมนับปันน้ำใจกันมาในครั้งนี้นะคะ ก็ดีใจนะคะที่ที่ได้มีโอกาสได้มา เอ่อ ร่วมบริจาคในครั้งนี้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณ ทางผู้ใหญ่นะครับที่ได้ ได้คล้ายๆว่าอ่ามอบข้าวสารอาหารแห้งหรืออะไรนะครับก็ขอขอบคุณ อีกครั้งนะครับครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมอู๊ดนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางโรงเรียนสอนการขับร้องครูโอปอนะครับ ที่ให้โอกาสทางผมมาเป็นตัวแทนเข้าร่วมในการบริจาคอาหารครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของทางทางผู้จัดการโครงการด้วยนะฮะก็จะมีคนหนึ่งที่จะมาร่วมด้วยนะแต่ว่ามาไม่ได้ก็เป็นคุณบอสนะฮะ คุณบอสเขาติดภารกิจนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ
SIAM Channel เส้นทางของข่าวสาร และก้าวเดินสู่ดวงดาว